สำหรับเพื่อนๆที่อยู่หน้าคอมพิวเตอร์ตลอดเวลา ท่านี้เป็นท่าบริหารมือนะ ท่าที่หนึ่ง ให้เพื่อนๆ ยืดนิ้วออกไปให้สุด หายใจเข้า แล้วก็หายใจออกคลาย หายใจเข้า หายใจออกคลาย ทำอย่างนี้ห้าครั้ง พอท่าที่สอง เอานิ้วโป้งไว้ข้างใน แล้วกำมือ หายใจเข้าบีบ หายใจออกคลาย หายใจเข้าบีบ หายใจออกคลาย ท่าที่สาม นิ้วมืออยู่ข้างนอก เหมือนเดิม หายใจเข้ากำมือ หายใจออกคลาย หายใจเข้ากำมือ หายใจออกคลาย ท่าที่สี่ ยกแขนขึ้น เหยียดแขนไปข้างหน้า กำมือหลวมๆ หายใจเข้าหมุนเข้าหาลำตัว ไอ้เข้าหาตัวนะ หมุนเป็นวงกลม ลักษณะเหมือนเรายืนถือพู่กัน กำลังทำท่าวงกลม ทำเหมือนกันห้าครั้ง ท่าที่ห้า ให้หมุนออก เหมือนกัน หายใจเข้าออกไปเรื่อยๆ เข้าออก ทำห้าครั้ง ท่าที่หก หักข้อมือขึ้นลง หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก เข้า ออก สังเกตนะ นิ้วมือและมือไม่เกร็ง ท่าสุดท้าย ให้เน้นที่ข้อนิ้วทุกข้อ หายใจเข้า และเกร็งให้ครบทุกนิ้ว หายใจออกคลาย หายใจเข้า หายใจออกคลาย ทำเหมือนกันค่ะ ห้าครั้ง